รกดีวันต้องได้นส่นใจในทางมานข้างผลเออส่นใจอย่างเ่าทำยังไงจึงจะได้โปใจกสาลารใหญ่ใจดีใหญ่ทำในคนจะมาศรัทธาสร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นเองบรรดาอารามเกื่ยวกัของทั้งบ้าอะไรบ้างสาร้างไม้ยานาใบตาไบบ้างไปไห้กลตาใบไหวบ้างแต่วันที่ๆๆทเห็นไหมเหมือนกับเป็นกนา,ทารทำลายพรามดุธศาสนา มาต่อคากันเพื่อกาดยะหน้าไม่รู้ว่าพวกเราเป็นศาสนาไหนศาสนาไหนใครเป็นผู้สอนพม่ได้หน้าสอนเลยเจ้าพ่อเจ้าแม่สอนนะเพราะไม่ได้เจ้าเป็นผู้สอนพวกเรานั่นคือสรัทธาในศาลภูมิสรัทธาในศาลนั่นภูมิทัศน์อีกกลุ่มนิสุคติภูัศน์มกาสอนของุทธเจ้าทีผมจงเพาะสอนพวกเราได้เห็นได้วยผมด้เห็นได้วยผมแต่พวกเราไม่ยอมไอ้พวกเรามันจิตมันตกต่ำเอง

เท้าบาสิกาเนี่ยชาวพุทธเราจึงตกใจความสมรูีจีนไม่เกิดในพระพุทธศาสนาความสมรู้ี่ไม่เกิดในผู้บาสทธเพราะความหลินต่างไม่เอาทําไม่เอาวิในไม่เอาหลัคำสอนของพุทธเจ้ามาพ้นปฏิบัติแล้วก็ทูนไ่เหมอก็เหนอยพอพวกจะเดชนพวกเปรี้พวกผีเข้ามาสถิตในไหก็เลยทำให้ ใจเศร้าหอมองดางร้อยตกต่ำจากสุทติก็เลยลยไปสู่ทุกขติเห็นไหมุขติโยมทานูมไมกไมนะไม่ยอกนะยังลมไปยุ่นทุกขติู้นัน่นเป็นตุลาการตัดสิในใจเป็นการปลิยนาที่พุทขอถืปนะอปยายนากระเจ้าเอออยากจะขายบา้านขายต้องอยากจะทำกิจาการ ก็ให้พญาหน้างดูแลด้วยเจ้าพ่อจะได้สบายจำไหมว่ากินกกินนะกินเคยจะต้องเป็นลูกแง่เสมุนของพญาน้าให้เขากินให้เขาใช้การครั้งหนึ่นงห้าร้อยชาติเธอต้องมีมูงหวี่ยงนั้นการสองครั้งเขาอีกห้าร้อยชาติการสามครั้งเขาอีกห้าร้อยชาติไล่กันแต่ก็การห้าร้อยชาติการพญาหน้าีกินั้นเธอก็อต้องเรียนไหวใจเกิด รับกรรมเป็นพยานนะันอยู่นี้ต่อไปต่อนี่ให้รัเข้าใจนะการพวมีเอการวกให้เจ้าพ่อเจอ้าแม่ในอาจารย์ก็จริกิงเหมกันนะไม่ร,ไมร,ไมรู้กินก็กินใชมนี่เจ้าพุณเราตกต่ำไหมตัวกรรมลำบากไหมมาถูงนี้การก็ไปเิเแต่พระเราเนี่มีแความเสื่อมในธรรมในที่ไหนก็ร้าพุทธแต่พระเราจะินต้นหนัก แน่ในคุณฟัพและต้นั้นยั่งเราคำสอนเราไม่ไ้เท้าไม่มีควาเสื่อมไปสีเมื่อก็จะเกิดเกิดตลอดเหมือนที่วัดป่าพิจิตรในหลังเห็นแ้่โอ้สองกว้างสบายเราไเอต่างลบเสงมั่งมาที่ข้างหนึงเ็ี้งข้างหนึ่งร้อนอุ้ยเรียวว่าจะชินทันใจบอกว่าชัดนแ่ไหนเกิดมาไม่เยก็ไม่เคยเค็ก็ต่เคลองหนียังไดูทด้ยังไงบ่าจะจำใค่ไหนแค่ไหเดี๋ยวนี้ัน นี่นเราจิ้งสงัยในพระสูตรนั้นพระสูตรที่ว่าจะที่ว่าอย่างนี้สิ่งสมัยในคนพุทธประวัติติสดงจะแสดงด้วยเห็นด้วยผลถ้าเราไม่เห็นเราก็ยั Liv งสงสัยไหมถ้าเราเห็นอันนี้ไม่ใช่ว่าเห็นในการทำที่กับพรานั่งหลับหูหลับตาเห็นสุดๆก็ต้องแล้วก็เห็นด้วยกันเั็นใช่ไหมไเห็นขนาดนี้ยังเสื่อมไปอีกก็แสดงว่าพวกเราเป็นญา้าเป็นศิษย์ ของพระศิวะครับไม่เป็นญาติไม่เป็นศี์ของพระพุทธเจ้าบวชมาโอนบวชหัวเปลี่ยนก็ไม่มีประโยชน์มาโอนหัวหรือเป็นแม่ชีก็ต่างกี่แม่ชีบางก็ตางไม่มีประโยชน์มีแต่คนรวยเพราะว่าใจของพวกเราไม่สนใจไม่เคารพพระพุทธเจ้าของเราทนี่ทุกทงทุกอย่างภายในใจของพวกคุณก็เลยลดต่ำลงไปเศร้า จากสุขคติก็ลงสูุ่ขคติกอไปต่อไปนั่นน่าดนจังเวกนันข่าวด้วยกันนั่นเป็นอย่างนั้นแล้วพวกที่ไม่มีก็เลยมาคาราบาเราไม่สนใจเรื่อนี้ในนีรมที่จะแฝงเรื่องราบของขังว่าเลิกกาประเริฐอย่างนั้นมมโมีสังินสังลายว่าเลิกกาประริฐโอ้ยถ้านิ้หลายนี่เลิกประริฐพระพุทจเจ้านี่สั่งให้พวกเราดูแล้วแต่ว่ถู เรื่องการของคำเรื่อนกระสือเพราะว่าเจ้าทำมาที่พวกเราแล้ววะอันนี้เี่ัเครื่องมือเรื่องการของคัว่ารัาภรเลื่อนกระสนะนี่เอาไปแปลพอไว้นะกเดีก็จะแปลงตลอดรอดจากไม่ตกนรับนี่นแหละครับหล่อะลอาจารยเราไม่ได้ออกจากคำแต่ยีกเ่าบวงเพื่อยกันสารภาพที่จะเป็น ลักธรรมหลักวินัยก็เลยจางหายมือนทันดีเดียวกว่าเราไม่ดูดันว่าเราไม่แน่นไม่เน่นในพัฒนาใจไม่แน่นในหลักธรรมสองวิถีนั่นมันก็เลยน้าของก่อแต่กันต่อไปไม่มีวันที่จะจบสิ้นเรื่องหลังของธรรมถ้าจะว่าผมบอกว่าเป็นเครื่องรลังของธรรมนี่ทำวินัยนี่คือเครื่องรลังของธรรมจะทำยังไง สิ่งที่ไม่เคยรู้ก็จะรู้สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็จะเห็นสิ่งที่ไม่เคยรักก็จะรักสิ่งที่รักม่ได้ก็รักได้อย่างกถึงบุญนั่นขันนี่คือรักของขันก็คือธรรมก็คือที่ไหนก็คือพราะอะไนั่นไเรื่องกระเสือที่สุดจนขึ้นมาไม่ได้ที่พ่อที่เอาเคล็ดลังของขันจากการฝึกศิกของครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้เหรอไม่มีในหลักคำสอนเราจะได้พวกเราก็ต้องจงจงเพราะว่า เอาตัวเองนั้นลงไปเกื้อพวกกับดีรัชดีสารจากติดใจที่เป็นบุญเป็น,ปน,ปน,นปกุศลก็ไปยึดสิ่งที่ไร้ส่ต่อไปต่อไปไ,ได้วจะเป็นอะไรอ้าวไม่น่าจะได้ไรเลยมันก็ยึดในสิ่งที่ไม่ใช่กับคำอคออสอนดีๆก็นางบอกหนังสอนได้เลย,เลยแต่คุณสอนก็กร้ายเลยเหียงรุ่นนั้นรุ่นนี้สอนก็ทำเองเรืก็งวิถี บนดูหมอเเดูหมอสอนเราไม่มิเตาทำเองเดินเราก็เดินเองยืมรถยืมเองท้ามาหาทจ่เราก็ทำมาหาที่เองเรยนเรื่องงานของฉันนะไหลมาทมาที่เงินกองฉันนั่นทีเฉยข้าวก็ไหลมาใส่ปากนี่ไม่มีในหลักธรรมสอนพุทธเจ้าพุทเจ้านี่สอนนห้พว่าเราจะทำเองอยากได้บุญก็รมนี้เราจะทำโคตสอนนี่อยากได้บรกก็ทำนี่เราจะทยโตก็อก นิทานไปนรกนิทานไปสวรรค์นิทานไปปุมะโลกนิทานไปฟังยุหานปันจาปฏิประกาศทางพอดีเกิดนั่งเลเป็นทางหรือเข้าผูกมากเข้าถูกตนเข้าถูกมากเข้าูกตนความมั่นใจก็จะเกิดจวงหวยอยู่ตรงนึงสิสงสมใจสิ่งสใจสิ่งสใจ็ปนี้ ดีเพราะว่ามันมีแต่สงสัยล่าไปล่างไปล่างไปรื่นแรงของแขนรุ่นนี้ไม่บอกเอารุ่นนี้เอารุ่นนี้มันน้อยเกินไปเที่ยงมือตึงไ่้เอารุ่นเป็นแสนเอารุ่นเป็นแสนเนี่ยพอเอารุ่นเป็นล้านเรื่องของเรื่องต่อไปต่อไปนี่ต้องช่วยลูกช่วยหลานตัวลูกตัวหลานเลยทักผมหลักธรรมสอนของทุกที่ได้ว่าจะนั่งแข่งก่อนนะนี่ร่างกาต้องขาด อีเป็นได้อีชั้นเป็นพยานาอีกชั้นนี้เห็นปัญหาให้ได้เป็นอยากจะแตะจะไหวแล้วก็จะออกมาแผลงคอเลยนะดีที่สุดเออทำมาใหญ่เลยผมแต่ที่ว่ามนุษย์ไม่มีความสุขก็เป็นพยานาใช่เป็นสัตว์เดรัจฉานใช่เห็งูใช่เห็นเต่าใช่เป็นหมูเป็นหมาใช่เราเรียกว่านี้ถ้าคิดว่ามนุษย์ ไม่มีความก็แล้วแต่ห like, น้าอธิการบอกไปเขาหนเราไม่สอนกลุ่มนี้เพราะกลุ่มนี้ก็คือพวกบัทับาปละมัาถ้าก็ตามคนวนุ่เคนหนึ่อยกจะพยายามหน้าดูเสดงว่าก็พวกักข้าวปละร้าเปนพยายามหน้าพยายามไยพวกพะะวเรานี้ถือว่าพวกปักข้าปปลาะ้าอุบาสกเจริการนี้อยากห้พยายามหน้าดูก็แสดงว่าพวกปักข้าปปลาะ้าไม่สามารถจะสอนพวกคำกลุวิไหได้ มีแจจต่จ,จงกัดจงมีแต่จงร้าดจงเรียกว่าทุกขติภูมิแห่งสัตเธรัรนเป็นอาชีพกายเละก้อนเราดังนั้นเนปะแต่ใครนะเราต้องใครก็มันเราไม่จำเมีใ,ใครนะเราต้องทำตัวไ,ไหนัยถ้าเราเป็นสัตย์ใจพุทธชินุที่จะไอพุทธชินุรูญญ้อย่างสมบูรณ์นี่เราเรียกว่าสัตย์อุตตตัชินุบุญขอพระเจ้าเองหลวงปูนี้ไม่มีที่จะด่าท้อเรื่องทาง้ามกันทีไหนไม่มีที่จะด่าท้อเรื่อง ที่ประพฤติปฏิบัติตนเป็นทั้เป็นสมณะที่สูงสุดเต็มภูมิเขาตั้งที่กางําไปจากเขาต่แลรวแต่นะเราไม่ก้ไปก้าวไกแต่เราเห็นแบบนี้แต่จตใจเป็นบุญเป็มกสลหรือต้งแต่นาไต้ล้วจะไปขัดา้ไยจริงไรสาระกันเราม่พออะแค่ศาสนาอย่างศาสนาอื่นเขาไม่ได้กากไปที่สิ่งที่มีววารมเามิวแหล่ขังเขาเขาเรานั้น คู่ติ่งที่พระเจ้าคู่ติ่งที่พระเจ้าของเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดีไหมครับดีเพราเราไม่ไม่ดีอย่างนั้นดีนี่เรื่องการเจ้าพ่อหนันดีอ้าวเจ้าแม่หนันดีจองปลวงหนันดีต้นไม้หนันดีอ้าวาแล้วครับนะเอาเปร่งไปทาขอหวยขอเลยจ้าแล้วครับอย่างนั้นก็องมีคนจนมีคนรวยจีนไหนล่ะตัวนั้นจนมันมีแต่นีจนถึงวันสิ้นหลงก็มีเพราะสร้างมันมีมาเนี่ยมันคนจนมันมีมา ชั่ว, 7, 2, 3, 4, จว,วจเจ็ดีดีเจ็ดหองฮะบางทีก็จนมาก็รวยขึ้นตัวนี้บางทีรวยมากก็จนลงตัวนี้เป็นอย่างบางทีก็จนมากก็จนจนถึงความตายตัวนี้บางทีก็รวยมากรวยจนถึงความตายตัวนี้เป็นอย่างนั้นแย่ใการสร้างบุญใช่อยู่ในกฎว่าแต่หลักฐานในการสร้างกรณีชา,า,ชาติาน,นี้ดีมากชาติต่อไปอาจจะไม่ดีชาตินี้ไม่มีชาติต่อไปก็อาจดีใครได้ไง นั่นดีจิงเดียวทีททท่เที่ยงก็ถือปัญหาไปนี้ไปมีเที่ยงมีไม่มีสองดีที่สุดดีไม่มีประมาณคือประมาณไม่ได้วรานีขนาดนก็คือปัญหาบปนี้าจิตอาหตรใจอาหารเลือดกระสืนีน <ter> ่เป็นของเที่ยงทุกเจ้าสอนอยนี้ในสอนนี้ว่าเราเป็นบ้าดึงเครื่องราของขันบ้ากายพัาปัญาน้หลวงปู่ถรว่าพวกขือยังอยู่ในตีระแสวิชายังเป็นพวกปัจฉบารมา ลูกอาบุตหน่ยแต่ลว่ตำหนิใครนะอีกคนนึงอันอีกคนนตำหนินะไม่ได้ตำหนิกูบาดเจ็บลูกทั้งลูกนี่ไม่ได้ตำหนิูขนานั้นไม่ไย้กตำหนิิการนะเทียงพูดตามคำตามเองคำพูดยากฟมเป็นอะธรเป็นย่างนันถ้าพวกเราเป็นสายเด็กจะศาสนาจะเสื่อมเฉื่อพวกเราเป็นคนข้างเสื่อะก็คัดเราคำว่าศกาเป็นผู้เสื่อมศาสนาเราจะเดินก็พรกคเราคำวากาเป็นผู้ทำให้เดิน เราทำอะไรไม่ได้จะเสื่อมพูวเราเป็นคนทำเราทำอะไรไม่ได้จะเกิิพวกเาเป็นคนทำาคนม่ไ้ผานเจตนงตพวกเราเป็นคนทำเพราะพวกเรามีความเชื่ยวข้องรุนมิทางเดิมเป็นแบบนี้เพรอเรานไม่มีความเกี่ยวอรุนแรงีกทางปฏิบัของพวกประธาบาลนะมีการพยายามพูดพยายนั่นเป็นอายจ้าบ้างการเจาบกอเจ้บแน่เป็นอาจจรา์นั่งสารบัญนี่แลเรยอไนาย้านั่นกอนเลย ขึ้นแดงของสันศรเลยแล้วพวกมันจะกัดมันก็อยู่นั่นได้มาแล้วก็แต่ว่าขอพรขอขอไม่ได้ก็เป็นผูชาเช้าซื้อกับไอ้พระไอ้องค์นั้นบ้างองค์นี้บ้างรุ่นนี้อัจธุ์ดีแล้วก็เช่าบูชาเป็นเองเลยมือศิลานี่ศิลามาอยู่ที่วัดต่างมือไม่พอใจก็ไปหมดผู้บ้านมือศิลา วัดไหนแกไม่ได้ไปนี่โอ้แกบอกว่าไล่ให้ตังเลยเครื่องรำของขันขันนี่รถตีเอาขันหนึ่งแน่เบี้ยอุบาอาจารย์บ้างดังไปยาคุณปยานาบ้างทั้งเจ้าพ่อเจ้าแม่ตะกุบบ้างทั้งลำจมบ้างทั้งนางกวักบ้างสาธะครับขอได้ฟังนัไรฟังคำที่หลวงปู่ได้ชี้เนตเมตตาคำนั้น

เรื่องร่างของขันวิชาอาคมไม่มีประโยชน์มีแ,มแ,แ,แต่บ่นลวนลวนเพราะไม่ใช่ผู้ของวัตถุดาเหดิมใช่ไหมในเวลา,าที่เป็นผู้เป็นผู้หญิงสอนทุกพี่ทุกบักกนก,ก็ยังเปลี่ยนลาทีไปถือผีไปถือพัชยานะั่นไปถือศาสนาดีบแต่ศาสนาดิบแต่ศาสนาพยาณนะ ศาสนาผีศาสนาเจ้าพ่อเจ้าแม่ไอ้แม่เจ้าพ่อเราไม่ยอมสอนทุกวันมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมดีเลยเรียกว่าพุธาสนาสอนไปเถอะคอยวิจารณ์ต่อไปเขาจะจู้งันี่ขาพูดเราไม่กับนิสัยใหม่นั่นถ้าอยากจะเจอจะเจอโฮงต่อไปก็ต้องกลับนิสัยในทางพูดกระสานาดีั่นถ้าเขาพวกเจอรับนิสัยในทางเจ้าพ่อเจ้าแม่ตายไปก็ไปเจอเจ้าพ่อเจ้แม่อยู่ตลอด ปักมีสายในทางพยานธิตาไปก็ไปเจอพยาธิอยู่ตลอดเมื่อใดมันจะทรงมรรคทรงผลลุ่มพิ่จากทุ้มขดีปูนเข้าสู่สุคตีปูมนะอย่าบังนะไม่ได้พูดเพื่อจะหนิเตียนผู้เห็นปูนไม่ได้ประมาณจะพร้อมพ่อแม่ผู้จ้างลูกใดที่สร้างเครื่องรางของขลังพูดเพื่อรักษาปกป้องพระพุทธศาสนาก่อนแล้วเด็กก็ไม่เข้าไปก้าวไสาธุ Karena tadi enggak ada memang